สวัสดีค่ะ พี่น้อยเองนะคะ วันนี้พี่น้อยจะมาพูดถึงหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคล แล้วก็หนี้บัตรกดเงินสดที่เป็นหนี้เสียเกินกว่า 120 วัน เพราะในเพจพี่นะคะ คนถามมาเยอะมากเลยว่าเป็นหนี้เสียจะจัดการยังไง เขาอยากจะเอาเวลาไปทำมาหากินทุกวันนี้โทรศัพท์ทวง ไม่รู้กี่เจ้าเป็น10เจ้าอะนะคะ เขาว่าอยากจะรวมหนี้ค่ะ ซึ่งมันมีอยู่ที่หนึ่งที่จะรวมหนี้ได้ วันนี้พี่น้อยมีทางออกแล้วนะคะ ที่จะรวมหนี้ นั่นคือคลินิกแก้หนี้ by SAM ค่ะ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย เขาเป็นส่วนกลางที่มารวมหนี้เสียของบัตรเครดิตเอาไว้ที่เดียว แล้วเราก็ไม่ต้องไปเจรจากับเจ้าหนี้หลายเจ้านะคะ เราคุยกับแซมได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเพียง 3-5% แล้วผ่อนยาวได้สูงสุดถึง 10 ปี แล้วก็ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทีนี้เรามาฟังว่าคุณทั้งหลายเนี่ยจะเข้าร่วมได้ยังไงนะคะ คุณสมบัติแรกเลย ก็คือต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้ เน้นนะคะ ต้องมีรายได้ เพราะถ้าไม่มีรายได้ตกงาน แล้วคุณจะผ่อนยังไง แล้วก็อายุไม่เกิน 70 ปี รวมระยะเวลาปรับโครงสร้างหนี้ อย่างที่ 2 ก็คือต้องเป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน แล้วต้องค้างเกิน 120 วันนะคะปริ้นบูโรมาดู มันจะเขียนว่า 121 ถึง 150 วัน อันนั้นคือเข้าโครงการได้ค่ะ สถาบันที่เข้าร่วมโครงการนะคะ มีทั้งหมด 36 สถาบันในจอนี้เลยค่ะ ข้อ 3 คือหนี้เงินต้นจำไว้นะคะหนี้เงินต้นต้องไม่เกิน 2 ล้านบาท อยากรู้วิธีสมัครแล้วใช่ไหมคะว่าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ 2 ช่องทางค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ผ่านเว็บไซต์ค่ะ www.clinickaeni.com ขึ้นตามตรงนี้นะคะ หรือช่องทางบ้านเขียวค่ะ @debtclinic bysam สมัครเข้าร่วมโครงการกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบนะคะ พี่ขอเน้นย้ำเลยนะ ถ้าคุณอยากไวนะคะ เตรียมข้อมูลให้ครบนะคะ โดยเฉพาะบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน ที่ขาดไม่ได้ก็คือรายงานเครดิตบูโรนะคะ อาชีพอิสระใช้ statement 3 เดือนย้อนหลังนะคะ หลังจากนั้นก็กดยืนยันแล้วก็รอแจ้งผลจากโครงการได้เลยค่ะ สะดวกแล้วง่ายมากใช่ไหมคะ หรือถ้าคุณทำคอมพิวเตอร์อะไรไม่ถนัด คุณก็สามารถส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ ตู้ปน 40 ปนฝซันทาวเวอร์ กรุงเทพ ซึ่งจะขึ้นที่อยู่ไว้ข้างบนนี้นะคะ หรือ Walk in เข้าที่สำนักงานตามแผนที่หน้าจอนี้นะคะ ต่างจังหวัดมี 4 สาขานะคะ เชียงใหม่ พิษณุโลก ขอนแก่น สุราษฎร์ธานีค่ะ พี่น้อยอยากจะบอกทุกคนนะคะ เริ่มจากจุดเล็กๆ ก้าวเข้าไปสมัครคลินิกแก้หนี้ by SAM คุณก็จะได้รวมหนี้ แล้วคุณก็จะได้มีชีวิตใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตคุณมีแบบแผนกว่าเดิมค่ะ ใครที่อยากสอบถามนะคะ โทรไปที่เบอร์ 1443 ข้างบนนี้ค่ะ ครบจบในเบอร์เดียวค่ะ